สวัสดีครับพบกับผมรถไฟและยานพาหนะทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถถคนะครับ เป็นรถแบบโถงมีหลังคานะครับ เป็นไม้ นะครับ ทั้งคันนะ แต่ประตูนี้เป็นเหล็กนะครับ นี่นะเป็นไม้นะ ไม้สักเลยนะครับ ซึ่งจะมีคันเดียวในไทยนะครับ อันนี้ก็4 ล้อเช่นกัน นะครับ เดี๋ยวมาดู ตรงใต้พื้นรถนะครับ ก่อนที่ผมถ่ายคลิปนะฮะโอ้โหเห็นใต้ท้องรถนะครับ จะเป็นอะไรนะ มาดูนะฮะ เป็นพื้นไม้นะครับ แต่โครงยังเป็นเหล็กนะฮะ นี่นะเป็น4 ล้อนะครับ ก็ ผมได้ข้อมูลจากน้องกลุ่มรถไฟเขาบอกว่า คันนี้นะฮะเคยเป็นรถ เอาไว้สำหรับ บรรทุกสัตว์นะแล้วก็สมัยสงครามโลกเนี่ย เอาไว้ ขังพวกเชลยศึกนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าข้อต่อเนี่ย จะเป็นขอพ่วง ABC นะครับตอนหลังเนี้ย ปรับเป็นขอพ่วงแบบปัจจุบันนะครับ ถ้าผมอธิบายเรื่องของพ่วงผิดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าไม่ได้ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ ก็ถ่ายตัวรถให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นประตูไม้นะ แสดงว่าฝั่งนู้นคงดัดแปลงนะครับเนี่ยเป็นไม้นะ ถือว่ามีคันเดียวในไทย หายากแล้วนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟปากน้ำโพนะครับ มาถ่ายคลิปรถไฟนะครับ ที่สถานีรถไฟปากน้ำโพนะครับ ลงอีกช่องนะครับ ชื่อว่าช่องท่องเที่ยวและรถไฟนะครับ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาต รีบถ่ายหน่อยนะเดี๋ยวมีเพลงนะครับ นี่นะ ฝั่งนี้เป็นประตูไม้ด้วยนะครับ ข้างบนนี้ก็เป็นประตู เหล็กแล้วก็ลูกกรงนะครับ อันนี้จะเป็นแบบซี่บัตรข่ายนะ ก็อยู่ที่สถานีรถไฟปากน้ำโพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ โบกี้บรรทุกข้างต่ำนะ โบกี้ บรรทุกข้างต่ำนะครับ4 ล้อนะครับ ปัจจุบันนะก็ไม่มีใช้แล้วนะครับ แต่คันนี้ยังใช้อยู่นะไว้สำหรับขน พวกพัสดุอะไหล่นะครับ ของแขวงปากน้ำโพเขานะครับ อันนี้รถบรรทุกขั้นต่ำเนี่ย ก็บรรทุกสิ่งของ อเนกประสงค์นะครับ หลายอย่างนะ ก็สี่ล้อเช่นกันนะครับ ปัจจุบันก็ไม่มีเดินแล้วนะ ขออภัยปัจจุบันก็ไม่มีใช้นะครับ บางแขวงก็ใช้อยู่นะ ไว้บรรทุกสิ่งของอเนกประสงค์นะสี่ล้อเช่นกันนะครับ ใช้ระแบบลมดูดล้วนนะ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ